นี่เขาจับได้ตัวที่สองแน่นี่ ตอนนี้เท่าไหร่ ตีหนึ่ง เพราะว่ามันมาบินกวนทั้งคืนเลย ตัวแรกจับออกไปปล่อยแล้วก็ไม่เห็นมาเจออีกตัวที่สอง มันพยายามกัดเฮา มาได้จังใด ก็เข้าใจเหมือนกัน ตัวหนึ่ง แรกตัวแรกเขามาตอน จะสี่ทุ่ม แต่นี่ มาบินเซินอยู่ นะ บ่เคยเห็นเบิ้งนี่มันกัดไป เบิ้ง เบิ้งปากเบิ้งนี่ เบิ้งมันกัดเฮาไว้